สวัสดีครับ อยู่กับ PORJAI RIDER นะครับผม เดี๋ยวคลิปมาพาดู หน้าจอนะครับของรถ CVO กันดูนะฮะแล้วก็ดูภายในของเขานะฮะว่าหน้าจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวนี้พามาชมกันครับไปโอเคครับตัวนี้ก็เป็นบริเวณหน้าจอนะครับของตัวรถ CVO ตัวนี้เป็น Street Glide ในปี 2023 นะฮะเดี๋ยวพามาชมกันครับเนาะเรื่องรายละเอียดอื่นเนี่ยผมเคยพาไปชมแล้วเดี๋ยวนี้มาอีกเล็กน้อยแล้วกันนะครับก็จะเป็นปุ่มกดอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ control เรื่องของเสียง เรื่องของการรับสายโทรศัพท์นะฮะมีการเปิดไมค์ปิดไมค์เนาะแล้วก็โหมดแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ hazard off run ต่างๆนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่เป็นชุด control หน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเนี่ยจอยสติ๊กนะครับเลือกแล้วก็จะมีตัวเมนูหลักนะครับ back กลับไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนี่ก็จะเป็นพวก cruise control แล้วก็ traction control อะไรต่างๆนะฮะ มาเดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่าหน้าจอเป็นอย่างไรเนาะก็ไป นี่ตอนนี้ก็เป็นจอ LED นะครับ จอสีด้วยนะฮะครบ ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีบอกค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแบตนะครับ น้ำมัน ความเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ รอบนะครับนี่แล้วก็น้ำมันอุณหภูมิต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเมนูนะครับอยู่ตรงนี้เนาะตัวนี้ก็แสดงค่านาฬิกา ตัว traction control ABS นะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ CVO นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเตือนลมยางน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ เพราะยังไม่ได้สตาร์ทนะ แล้วก็มี Wi-Fi มีสัญญาณโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่อันนี้มีการเชื่อมต่ออยู่นะฮะแต่ไม่รู้เชื่อมต่อของรถใครนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่ก็เป็นหน้าจอมาดูการตั้งค่าหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ เชื่อมต่อมี sound ก็ปรับได้นะครับ sound นี่ปรับ Equalizer ได้ด้วยนะฮะ ถือว่า ครบวงจรโหมี ล็อกป๊อป acoustic ฮิปฮอปโอ้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันมีลำโพงเป็นของ Rockford นะฮะทั้งหน้าหลังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหน้าจอนะครับ ก็จะมี Layout นี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับโหมดสปอร์ต นี่ หรือจะเป็นทัวร์ นะครับทัวร์ก็จะดูง่ายๆหน่อยนี่ก็จะไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องของให้แสดงโชว์เรื่อง map ก็ได้นะครับ ก็จะบอกแค่ ละเอียดเล็กๆนะฮะ ก็เอาเป็นเบื้องต้นพื้นฐานแล้วกันเนาะเอามาให้ดูกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น auto day night ก็จะเป็นปรับแสงนะครับ แสงสีความสว่างต่างๆนะฮะ ก็ขออนุญาตนะครับ ไปเร็วๆหน่อยเนาะนะฮะก็เป็นระบบ system นะครับ บอกค่าต่างๆ อันนี้ ก็มีบอก fog lamp นะฮะเรื่องของ full flow ของระบบพัดลมหม้อน้ำนะฮะ หลายโหมดดูโหมดกันหน่อยนะครับ โหมดก็จะมีโหมด Road โหมดสปอร์ตนะก็จะมี Custom A Custom B แล้วก็เลนนะครับ ก็โหมดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวเครื่อง Revolution นะครับ เป็นของ Pan America แล้วก็ Sportster S อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มันสามารถเข้าไป custom ได้อีกเนาะ มีเรื่องของ
โหมดของ tuner นะครับ สามารถปรับจูนได้นะฮะ
จะมีเชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็การเชื่อมต่อ Wi-Fi ในที่นี้เนี่ยก็จากการที่เราลองเล่นกันดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเอาไว้ ในการเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่ออัปเดตแอป ข้อมูลตรงนี้นะครับนะเหมือนอัปเดตเวอร์ชันอะไรเงี้ยโดยประมาณนะครับเหลือไว้ในการ service ต่างๆเนาะเช็คข้อมูลต่างๆแค่นั้นเองนะฮะ นี่ก็เป็นรูปแบบหน้าจอของ CVO Street Glide ในปี 2023 นะครับนะประมาณนี้ฮะก็ถือว่าให้จอมาสวยงามดีแล้วก็ ให้มาครบครันนะฮะนี่มี map มาให้ด้วย นี่นะครับก็จะเป็นจอ map เล็กๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดทัวร์ map ก็อาจจะใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับ ครบครันครบครันนะฮะใครที่ สนใจอยากได้อยากอะไรเนี่ยครับ มันเป็นรถที่มีเทคโนโลยีเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบล็อก นี่ล็อกพอล็อกในที่นี้คือล็อกกระเป๋า ล็อกกระเป๋าได้ด้วยนะครับ นี่ล็อกแล้วนะครับ ล็อกแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ปลดล็อก นี่ครับปลดล็อกเรียบร้อยฮะ ก็ถือว่า เป็น เพิ่มความสะดวกสบาย option ต่างๆครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องล็อกน้ำมันอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย ระบบล็อกได้เลยนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ มันก็เป็นอะไรใหม่ๆนะครับสำหรับรถฮาร์เลย์ของเรานะฮะ นี่ ถ้าว่าไปนี่ขอโชว์หน่อย มีแป้นพิมพ์ให้ด้วยนะ สามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องไปตั้งค่าให้เป็นมีภาษาไทยหรือเปล่าพวกนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้มีแต่ภาษาอังกฤษเนาะ โอเค มีการปรับหน้าจอให้เป็นแบบฟังก์ชันทัวร์นะครับ เราก็จะเห็นหน้าจอ map เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ เราอยู่ที่โชว์รูมเอฮาร์ลีย์ดวิสันออฟพัทยานะครับนี่ก็จะเป็นถนนจอมเทียนอะไรเงี้ยเนาะ สามารถใช้มือ ได้เลยนะครับนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ใหม่ๆเข้ามานะครับ เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆของเราเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเป็นจอเดิมนะครับ นี่ก็ถือว่า เป็นรูปแบบหน้าจอ โฉมใหม่ นะครับกับตัว CVO 2023 นะฮะแล้วคิดว่าคาดว่าด้วยว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยน่าจะมาใน ตัว C Guide แล้วก็ Road Glide All New ด้วยนะครับเดี๋ยวแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องมาดูกันอีกทีเนาะว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างนะฮะ ผมเชื่อว่าระบบ โหมดอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่แน่อาจจะมีมาให้ครบเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาให้ชุดจอมาอะไรมานะฮะ อันนี้ก็ โดยประมาณเท่านี้ครับนี่พามาชมนะฮะ ดูหน้าดูไฟกันหน่อย นี่เห็นไหมมี Daylight นะครับ LED ไฟหน้า LED เต็มระบบเลยนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับหน้าจอ CVO C Guide 2023 นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ